เรือฝึก MJE สองพันยี่สิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Blade สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านการฝึกอบรมทางเรือของราชนาวีไทย ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการฝึกยุคใหม่ ระบบจำลองสถานการณ์แบบเรียลไทม์ และระบบการปฏิบัติการจริงในเรือลำเดียว Blade สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การฝึกที่เข้มข้น เต็มประสิทธิภาพ และพร้อมสำหรับภารกิจจริงในทุกสถานการณ์ ตัวเรือมีความทันสมัยดุดันและยืดหยุ่นสูงโดยมีภารกิจหลักในการสร้างความพร้อมให้กับนักเรียนนายเรือไทย เพื่อเผชิญกับความท้าทายของสนามรบทางทะเลยุคใหม่ ในแอร์วอแรก Blade สองพันยี่สิบหก สะดุดตาด้วยโครงสร้างลำเรือที่เพรียวลม ใช้หลักการออกแบบเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ตัวเรือมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการฝึกอบรมครบวงจร ตัวโครงสร้างทำจากโลหะผสมชนิดพิเศษและเหล็กกล้าเกรดทหารที่ทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อน เหนือเสากระโดงเรือมีธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และศักดิ์ศรีของราชนาวีไทย ระบบขับเคลื่อนของ Blade สองพันยี่สิบหก เป็นแบบไฮบริดผสมผสานระหว่างกังหันก๊าซและระบบไฟฟ้า ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับเคลื่อนได้ทั้งแบบประหยัดพลังงานในระหว่างฝึกปฏิบัติการทั่วไป หรือเร่งความเร็วสูงในระหว่างการจำลองสถานการณ์การสู้รบ ระบบนี้ยังช่วยลดเสียงรบกวนทำให้ฝึกการปฏิบัติการลับหรือภารกิจเงียบได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนเสริมสำหรับการควบคุมทิศทางที่แม่นยำในการจอดหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบ หัวใจหลักขององค์การฝึกใน Blade สองพันยี่สิบหก คือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ชื่อว่า TacticsNet ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลและควบคุมการจำลองสถานการณ์แบบเรียลไทม์ที่พัฒนาโดยความร่วมมือของภาคีความมั่นคงของไทย TacticsNet สามารถรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมของผู้ฝึก วิเคราะห์ผลการปฏิบัติภารกิจและสร้างสถานการณ์จำลองใหม่โดยอิงจากฐานข้อมูลเหตุการณ์จริงจากทั่วโลกผู้ฝึกสามารถเรียนรู้ผ่านระบบห้องจำลองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งในด้านการบังคับเรือการควบคุมเครื่องยนต์การป้องกันตัวการยิงปืนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนี้ดำเนินการภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยแต่สมจริงสูงสุด อีกหนึ่งความล้ำหน้าของ Blade สองพันยี่สิบหก คือระบบ Autonomous Scenario Generator ซึ่งเป็นระบบ เอ ไอ ที่สามารถสร้างสถานการณ์ฝึกอบรมได้อย่างอัตโนมัติและไม่สามารถคาดเดาได้ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาและช่วยเหลือ การสกัดกั้นโจรสลัดการลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือภัยพิบัติ หรือแม้กระทั่งการจำลองสงครามทางทะเลแบบเต็มรูปแบบทุกภารกิจจะมีการบันทึกและควบคุมโดยศูนย์ฝึกควบคุมส่วนกลางบนเรือ ซึ่งผู้ฝึกจะได้รับการประเมินผลทันทีหลังจากภารกิจสิ้นสุดลง โครงสร้างภายในของเรือรองรับลูกเรือได้ประมาณ สองร้อยสามสิบ คนแบ่งเป็นนักเรียนนายเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย และเจ้าหน้าที่ประจำเรืออีก แปดสิบ นายห้องพักมีการออกแบบแบบแยกส่วนติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ พร้อมเทอร์มินอลสำหรับการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายภายใน ห้องเรียนสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องบรรยายหรือห้องจำลองได้ตามสถานการณ์ พร้อมจอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกที่เชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ ของเรือโรงอาหารทำงานด้วยระบบครัวกึ่งอัตโนมัติ โดยมี เอ ไอ ควบคุมโภชนาการให้เหมาะสมตลอดระยะเวลาการฝึก ส่วนสถานพยาบาลภายในเรือติดตั้งระบบวินิจฉัยโรคอัตโนมัติ และสามารถเชื่อมต่อกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกผ่านระบบสื่อสารปลอดภัย พื้นที่ฝึกบนเรือแบ่งออกเป็นหลายโซน ได้แก่ศูนย์ฝึกควบคุมการนำเรือห้องเครื่องต้นแบบใสที่สามารถมองเห็นการทำงานภายในได้แบบเรียลไทม์ ห้องฝึกอาวุธที่จำลองการยิงขีปนาวุธ ปืนเรือและการตรวจจับด้วยโซนาร์และห้องฝึกสื่อสารสำหรับเรียนรู้การเข้ารหัสและส่งข้อมูลภายใต้สถานการณ์วิกฤต ระบบจำลองทุกระบบสามารถตอบสนองพฤติกรรมของผู้ฝึกได้ทันที และมีระบบประเมินอัตโนมัติ Blade สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศไทย ไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนหรือเครื่องบินตรวจการทางทะเล โดยสามารถฝึกภารกิจร่วมแบบสมจริง เช่นการโจมตีเป้าหมายพร้อมกันการป้องกันภัยทางอากาศ หรือการสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือทางทะเล ข้อมูลจากการฝึกจะถูกจัดเก็บเข้าสู่ระบบกลางของกองทัพเพื่อใช้วิเคราะห์และประเมินผลรายบุคคล ดาดฟ้าเรือถูกออกแบบให้รองรับโดรน วี ที โอ แอล พร้อมสถานีควบคุมและระบบลงจอดอัตโนมัติ ส่วนท้ายของเรือมีท่าจอดเรือยางเร็วสำหรับฝึกปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก มีโมดูลเสริมที่สามารถติดตั้งเพื่อเปลี่ยนภารกิจได้ เช่นหน่วยบังคับการเคลื่อนที่หรือโมดูลส่งของช่วยเหลือทางมนุษยธรรม อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Blade สองพันยี่สิบหก คือศูนย์ฝึกจริยธรรมและการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน โดยจะจำลองสถานการณ์ยากเช่นการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามที่มีตัวประกัน การตัดสินใจระหว่างภารกิจและพลเรือน หรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ระบบจะวิเคราะห์ปฏิกิริยาเชิงจิตวิทยาของผู้ฝึก เช่นความเครียดอัตราการเต้นของหัวใจและการตอบสนองอารมณ์เพื่อพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบในสถานการณ์จริง Blade สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานสำหรับการส่งออกไปยังประเทศในอาเซียนที่ต้องการยกระดับการฝึกอบรมทางทะเล มีการพัฒนาโมดูลการเรียนรู้หลายภาษา และสามารถเชื่อมต่อกับระบบจำลองของนาโตได้อย่างราบรื่น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศในภูมิภาค ระบบความปลอดภัยภายในเรือได้รับการออกแบบอย่างล้ำสมัย ทั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติแบบก๊าซเฉื่อยและละอองน้ำ ระบบตรวจจับควันด้วย เอ ไอ การฝึกซ้อมสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการเจาะของตัวเรือการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม หรือการควบคุมไฟไหม้จะถูกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ลูกเรือมีความพร้อมสูงสุด สำหรับช่อง Dash moto ซึ่งนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยี